เชิญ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  เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jurassic Lego Jurassic World ไม่รีรอไปโหลดเกมต่อไปฮะ กูเล่นถึงไหนนะ อันนี้สล็อต2ไปดีกว่า เหมือนภาคต่อไปที่เราจะได้เล่นนั้นก็คือภาคที่2นั่นเองนะครับผมในชื่อ Jurassic Park The Lost World นั่นเองนะครับผมกด Enter ไปเลยค่ะ นี่เห็นไหมฮะมันหมุนยังไงนะไม่ได้เล่นมานานละอันนี้ Jurassic Park ใช่ไหมแต่กูเห็นนี่ Jurassic World เอ้ยไม่ The Lost World Jurassic Park นั่นเองทำไมเพลงมันดังจังวะกดเลื่อนยังไงครับพี่ยมกดอ๋อกดนี้ Audio อ๋อหูฟังใหม่ นิ่งๆ เขาอยู่หน้านี้นานๆได้ไหมเพลงเพราะจัง เฮ้ย เย็น
Well, Dr.
มา
Malcolm,
ด็อกเตอร์มัลคอมคุณมาเจอลุงของผมเหรอ
the Sheriff. InGen is my responsibility now, Doctor, and I will jealously defend its interests.
อินเจน อยู่ในการควบคุมของ ผมแล้วตอนนี้
You remember that I was wrong.
อะไรอะฮะ
Showroom, something for the tourists.
อิสลาลูบ้านั้น มันก็
Site B was the factory floor.
คือ
That was on Einzon.
โชว์รูมแต่เรานั้นมี Site B หนึ่งก็คือ
A few weeks ago.
เอสลาซอน่า เดี๋ยวนะ
There's another island with dinosaurs, no fences this time.
ยังมีอีก เกาะหนึ่งที่ มีไดโนเสาร์อยู่ยังเหรอ ครับไป
And you want to...
บันทึก
You can contact Sarah.
เดี๋ยว
She'll be fine.
มึงให้ใครไปนะ
And believe me, the research team
มึงให้ซาร่าไปเธอไม่เป็นไรนะใช่ไหมชื่อช้าใช่ไหม
such expedition.
You can't shave 3 days off.
<laughs> อะไร วะเนี่ย โอ้โหอะไรวะ เนี่ย
All right, people, we're going nowhere until we get these vehicles fixed up.
เอาล่ะ ไปจัดการงานเดี๋ยวนี้เลยเย้เฮ้ยอยู่ๆก็ได้เล่นเอียนเลยว่ะเหมือนอ้าวอันนี้อะไรกดอะไรวะลืมหมดละเฮดนี่ไง
Love to teach.
เฮ้ย ต้องให้เอียนมาเข้ามาสินะกดอะไรวะกด โอ้ย กดโอเคกด กูจะกดออกกดไม่ได้อ่ะอันนี้อะไรอ่ะ อะไรวะโอ้ นี่ เรียนตามลำดับวะได้อะไรเอ่ยประกอบเป็น ล้อรถนะครับใช่ไหมวะเฮ้ยเครื่องปั่นสมูทตี้เหรอ ปิ๊บเฟฟโฟมเฮ้ยอันนั้นเห็นเป้าไหมครับเล็งเลยเฮ้ย ยิงแบบไม่เล็ง ยิงแบบไม่เล็ง What? <laughs> อะไรวะเนี่ยอันนี้ฉันเอาล้อมาให้ฉันเอาล้อมาให้โอ้ยโอ้โหอ่ะ เป็นไง ประกอบกันเลยตึ๊ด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  มันก็แค่รถ เมื่อกี้เกือบทับทาเลยนะ
To stay in.
อัน นี้
Can y'all give it a try?
เฮ้ยลุงไป
Wrench.
ซ่อมซ่อมเอ้ย
I use the mallet. See, that explains.
แล้วอุ้ย
Hey,
เฮ้
oh, thanks.
ขอบคุณโอ้ไม่เป็นไรเว้ยเมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะไม่ได้ฟัง <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ฟังฟังไม่รู้เรื่อง เฮ้ยชี้หน้าเหรอชี้หน้าเหรอกล้าชี้อู้โทษเย็น <laughs> อ่ะเป็นสีเขียว เป็นสีแดง หมุนไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย มันต้องเป็นสีเหรอมันต้องเป็นสีเขียวเพราะมันเขียวใช่ป่ะเหมือนจะปรับเปลี่ยนเป็นสีอะไรไม่ได้สีม่วงเดี๋ยวนะ นี่ไง ได้ยัง เขียวแล้วเนี่ยอะไรอ่ะทำไมมันไม่ มันเสียแล้ววะ ทำไมมันไม่ได้วะบ้าเหรอเป็นไปไม่ได้อ่ะ ฮะ
Oh, it's in my mouth. Ugh.
โอ้ย
Okay, get those vehicles out.
เอาล่ะไปที่ท่าเรือ ตี <laughs> ขอโทษที่ทำให้รอนานนี่คือเอียนมอลคอม เฮ้ยเขาไม่ใช่คนที่จะตายภายในไม่ช้านี้ใช่ไหม <laughs> อันนี้อู้แดนเขามีนี่ฮะ
Got the key somewhere. That it?
มีแฉลง
No, that's candy bar.
ไป
Ooh, what's that?
เฮ้ยนี่มันกอนอนฟรีแมนนี่หว่า
Sure.
ใครเขาเปล่งขี้อะไรวะ
You got any idea how to push that in without pulling a hamstring?
เป็นไร พุช อ่ะ
Oh, man.
ดันได้ไหมกาแฟไม่ต้องดื่มนะเฮ้ยหน้าตาเหมือนด็อกเตอร์แกนเลยอ่ะตีไม่โดนอ่ะกูทำตรงนี้ได้ไหมไม่ได้อีก <laughs> ไป ฮึบนี่ทำอะไรลุงอ๋อซ่อมไข ดื้อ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 อะไรอ่ะ วิสองกล่องเลยอ่ะมันคืออะไรวะสามลุงมานี่ต้องให้ลุงจัดการแล้วแหละ <laughs> ทำไมท่าเดินลุงมาอย่างนั้นวะ
Hey, sheesh.
จีชประกอบเลยอ่ะนี่ไงเอาไว้พุชนั่นแหละ ดันมันต่อไปดันดันดัน เอ้ยปวดขี้เว้ย
Okay,
โอเคอยู่เลยขอบคุณ
stop. So, hi. You know,
หายขึ้นแต่ขึ้นแล้วนะครับเต้เต้ <laughs> มันเอ้าแล้วพวกคุณลงไปกันทำไมแล้วตัดนี่ได้เอ้าเอาว่าเฮ้ย นั่งสบายดีไหมสวัสดีครับพี่กำลังอ่านข่าวสนุกสนุกเลยอ่านข่าวสนุกเหรออยากดูเลยมันสนุกกว่านี้ไหมอะไรเหรอครับพี่ อะไรเหรอครับนี่สนุกแน่มึงเนี่ยโต๊ะไม่ต้องใช้โต๊ะ กูอ้าว เฮ้ยอันนี้ประกอบเป็นไรเอ่ยอ๋อเป็นบันไดขึ้นไปโอเค เฮ้ยอันนี้ต้องให้ลุงมาลุงดีนะที่ลุงตามมาซ่อม เตะไข ไปนี่ไง มาเดี๋ยววะ ไม่ต้องกดดีกว่าดูดชุบ ระวังกันนะครับระวังมันจะหล่นทับหัวพวกคุณกันเพราะฉะนั้นดู และระมัดระวังกันดีๆด้วยนะครับจะหาว่าไม่เตือนไอ้ข้างบนนั่นคืออะไรเอ่ยน่าลองดีจริงเลยมันน่าจะขึ้นได้นะแต่มันจะขึ้นยังไงแย่ๆดีมากเฮ้ยไอ้รถตู้นี้เนี่ยมัน <laughs> เอา พ่อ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 อีเด็กเวนโอ้เคลลี่ หนูน้อยของ พ่อ
I couldn't get a cab.
หาพ่อเจอได้ไงเนี่ย
That's okay.
เอาล่ะฟังนะ ที่พ่อจะบอกกับลูกอะคือ
Where are you going anyway?
พ่อจะไปไหนอะ
It's only for a few days, but I wouldn't be going if it wasn't
ไป หลายวันหน่อย เพราะฉะนั้น
really important.
ดร.มัลคอม <laughs> มันทำอะไรของมันว้าวสวยจังเลยเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย ทึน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  เฮ้ยไอหมูไปไหนเราอย่าหนีเซ่ เราไปเอาแครอทมาจากไหนกันเยอะแยะมากมายวะ โอ้โหเฮ้ย ภาพป่ามันสวยจังวะ
To Dr. Harding's satellite phone, so he should be getting a reading.
ผมได้ location จากเตอร์ไฮดิ้งแถวเขาอยู่แถวๆเนี้ย checkpoint เอาว่า อะ <laughs> อุ้ยเหี้ย มันหล่นมาจากไหน กด H ซี่จะยิงโคปี โคปีโคปีอุ้ยตายเหรออุ้ยน่าดีใจจังงัด งัด งัด งัดหมดทุกอย่างแล้วแหละ ใช่เอียนมีเฮ้ยไอตัวอะไรมันตีกูเฮ้ยโคปี้โคปี้เอียนเอียนช่วยกูด้วยเอียนเอียนกูจะตายแล้ว โคปี้
Here's a little knowledge.
รู้แล้วฮะ ซาร่าชื่อซาร่าซาร่าเฮ้ยดิงตามมาพวกพี่ๆถ้าพวกพี่ๆไม่ตามมาพวกพี่ๆก็อยู่ข้างล่างไปนะประกอบ เป็นไรนี่ อุ้ย อ๋อทางขึ้นตีหมดอุ้ยต้องเอา ไทรไซไทเซราทอปส์จูนี่ตอนจูนี่มาอยู่ตรงนี้ฮะเอาอะไรวะเนี่ย อ๋อมา ส่วนลุง เฮ้ย มึงก็ให้กูขึ้นสิขึ้นไปดิ เอียน ขึ้นไป ลงมา โอ้ย
Something big.
บางอย่างที่ใหญ่มากๆอะไรอะ ลิฟต์เหรอหนังกระติกหรือเปล่า อันนี้มัน เอาอีกทีนึง ไม่หมด ไป เฮ้ย อันนี้อะไรอะแทมเบอริงเหรอเฮ้ยน่าจะใช่ เกาะมันลงมากูต้องการใครสักคนหนึ่ง มันก็ลำบากนะถ้าจะให้สองคน ไป เฮ้ยนั่นนะตัวอะไรอ่ะลืมชื่อ
Wow.
โอ้ว้าว
Oh, yeah. Ooh, ah, that's how it always starts.
เฮ้ยใครส่งอะไรมาวะ ไอ้เหี้ยคอปี้มึงมายังไงนี่คอป่วยหัวขี้คอป่วยคอป่วยเหรอคอป่วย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 มึงทำกูตกใจคอป่วยเอ้ยเอ้ยเอ้ยสเตโกซอรัส ลืมชื่อมันเลยเนี่ยสเตโกซอรัสแงะแงะ กูขึ้นไม่ได้ อ๋อขึ้นได้ เฮ้ยต้องเอาไอไปกดเคตรงนี้ ถ่ายรูปสักแชะนะคะอุ้ยน่ารักอีกแชะหนึ่งนะครับยิ้มนะสวย เดี๋ยว ไม่อยากจะเชื่อเลยรูปภาพนี้ต้องเป็นตำนานแน่ๆอะฮะ <laughs> เฮ้ยนิก ซาร่าคุณมาได้ยังไงนี่เอียนคิดเลยว่าแฮมมอนจะสามารถเอาสัตว์พวกนี้กลับมาได้เฮ้ยเอลลี่ไงซาร่าโอ้เป็นกลุ่มเขาอะไรวะเดี๋ยวฉันจะซาร่าไม่เอียนรู้ดีที่สุดว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ
Sarah, no, no!
Just stay there.
อยู่ตรงนี้นะ
Sarah.
ซาร่า
Sarah.
ซาร่า
She's much too close.
เธอไปไกลเกินไป อีโน สวัสดีครับมาทำอะไรเหรอฮะ มาถ่าย ขอถ่ายรูปหน่อยนะชีสโอ้ เฮ้ย ซาร่า เฮ้ยมานี่ เฮ้ย โอ้ ไม่ซาร่าโอ้ยวัง
Just protecting their baby.
เฮ้ยฉันจะต่อสู้ไอ้พวกนี้เหรอต่อสู้ยังไงอะซาร่าเธอทำอะไรได้เช่ ซาร่าโอ้ยเฮ้ยนี่คืออะไรก็ไม่รู้นี่อันนี้ เอ้ยเลิกค้างแล้วเว้ยให้กูทำอะไรอะ เอ้ยเฮ้ยติดเฮ้ยต่อยได้ไหมต่อยไม่ได้เฮ้ยนี่อ๋อถ่ายแชร์นะคะ สวยค่ะสวยอ่ะ โอ้ยโอ้โหกระเด็นออกมาเลยครับพี่โอ้ยเหรียญนึงอยู่ไหนอันนี้หรือเปล่าอันนี้แน่เลยมันต้องใช่แน่ๆไม่ใช่ทางนั้นนี่หว่าโอ้ยไม่โดนฉันหรอกนายทำอะไรฉันมา <laughs> ซาร่ากู come here boy come oh shit กูสาประกอบมาได้ไอ้บ้ากูประกอบอีกแล้ว มึงโอ้ยซาร่าเธอไปฝั่งนู้นนะล่อมันไว้ซาร่าซาร่าอ้อมันสิมานี่เข้ามากูเข้ากูคานสเตโก สเตโกเหรอสเตโกสเตโกรู้จักสเต็กหมูหรือเปล่าถ่ายหน่อยชีสเอ้ย สเต็กหมูใส่ชีสเอ้ยมาแล้วไอ้ลุงมึงได้ยิงไหมไม่เห็นได้ยินเสียงยิงสักแป๊ะเดียวไม่ต้องมา ไม่ต้องมาลูกไม่ต้องมาลูกมา <laughs> ลูกมาทางนี้ลูกมาทางนี้ลูกไม่ตัวมือไปประกอบเลยโอ้ยบังคับคนเดียวมันยากแท้เข้ามาตรงนี้ตรงนี้เข้า เดิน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 มาอย่างนั้นแหละฟาดเลยฟาดเลย สวยซาร่าอยากมีประโยชน์ไหม แชร์รับจบไปเลย บนหัวไปแล้ว อะไรก็ไม่รู้โอ้ <laughs> โอ้
Fire!
เฮ้ยไฟนี่มา
Fire!
นั่นแคมป์
Base camp!
<laughs> ใครบะ
No, water makes smoke.
อย่าใช้น้ำดิใคร
I just wanted to make dinner.
หนูแค่อยากทำ
Wanted ready when you guys got back.
มื้ออาหาร เพื่อ
Kelly, Kelly, you have no idea.
ให้พ่อกลับมาไม่เคลลี่ทำไมเคลลี่ถึงมาอยู่ที่นี่อ่ะ
Want to do? Lock her up for curiosity?
เดี๋ยว เฮ้ยนั่นอะไรน่ะ <laughs> ถังเอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเครื่องซัก ผ้า
I don't get it. It says engine on the side of that chopper.
ไม่เข้าใจ เลยนั่นมัน engine นี่หว่า
I don't get that. Why wouldn't Hammond send two teams?
ทำไมแฮมมอนด์ถึงส่งมาถึง2ทีมล่ะไม่ใช่แฮมมอนด์ที่ส่งมาโอ้ จบไปแล้วฮะกับ Lego Jurassic World Jurassic Park The Lost World นะครับผมชื่อยาวแน่เลยอันนี้มันต้องได้เยอะแน่เลย 95% เยี่ยมไม่ได้คิด เอาว่า ตัวละครเป็นเอ็ดดี้คราปลดล็อกแล้วนะครับผมเอียนซิมอนเอา อิสลาซอน่าครับผมดิกวานโอเว่นตื้อดื้อดื้อดื้อซาร่าฮาร์ดิงนะครับผม ตื้อตื้อตื้อคอรอสคาร์ลอสไข่วะ จอห์นแฮมมอนด์ลอสเวิลด์นะครับโอ้จอห์นอิสลาซอน่าแคชเจอร์ใช่ไหมแคชเจอร์ออฟเซเวอร์เอาว่าเดอะแวนโอเว่นจะไปในไม่ช้าดิ ไม่ได้เก็บอันนั้นเลยอัมพันธ์ไม่เป็นไรแต่เก็บอันนี้ก็ยังดีโอเคสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะไว้เจอกัน part หน้านะครับผม เจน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